เพื่อนนะคิดว่าวิวแถวไหนดีที่สุดอ่ะก็วันนี้เราต้องถ่ายคลิปใช่ไหมเพื่อนเราจะถ่ายคลิปใช้ชีวิตบนเกาะ1วันใช่ปะ
วิวเหรอ อืมใช่
ใช่1คืนแต่ว่าฉันยังหาเกาะที่มันสวยไม่เจอเลยอ่ะเอ้ยหรือเกาะข้างหน้าไปลองไปดูกันลองไปดูไหม
ก็ดีนะแบบถ้าเป็นมุมเกาะตรงกลางแล้วแบบสามเกาะลายล้อมมันน่าจะสวยอยู่นะ
ขึ้นมา ใช่ไหมอะไรอย่างงี้เราก็ทำคลิปเหมือนแบบพวกแบบมิสเตอร์บีดังๆเนาะแบบว่าทำคลิปอยู่บนเกาะ24ชั่วโมงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ อยู่24 ชั่วโมงให้ได้แล้วคุณจะได้รับ $10,000 ไง
อะไรประมาณนั้นเนาะฉันว่าคอนเทนต์นี่ดีนะแต่ว่าเรา
ใช่ไหม
ไม่มีใครให้เงินหรอกเพื่อนแต่ก็ทำฟรีแล้วกันเนาะทำให้คนดูกันอะไรเงี้ย
นั่นแหละเดี๋ยวให้ลูกพี่บวยเขาให้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ทำบนนี้นะแล้วเราก็นั่นเอาเป็นทำเป็นบินโดรนดูก่อนไหมบินโดรนดูรอบๆแล้วก็แบบถ่ายบรรยากาศแบบถ่ายพวก
ได้
footage บรรยากาศต่างๆประมาณนั้นโอเคมางั้นเดี๋ยวฉันจะบินโดรนแล้วนะตั้งโดรนก่อน1
เปิดตัวไงอะไรอย่างงี้ เอาเลย
2 3ไปดิ ก่อนบินโดรนฉันวางเตียงนอนก่อน1เตียงตรงนี้ของเราไงของเราแล้วก็มีแคมป์ไฟด้วยนี่
นี่ นี
โอเคพ่ร้อมทำคลิปเอาชีวิตรอด 100% เพื่อนบินโดรนบินแล้วเว้ยบินแล้วเว้ย
ไปเลย
ครับ Official
โอ้บินโดรนแล้วเคีย
โอ
โอ้้ที่นี่โอ้มันก็ท้องทะเลเนาะเพื่อนเนาะเฮ้ยนั่น
ใช่นี่เกาะล้อมเลย
เห็นว่าเราสองคนมาอยู่งั้นอะ
เอ้โยโย่ดีตัวฉันโย่
เอ้ยโย่มาซ่อมมาซ่อมใช่เฮ้ยเคีย
อะไรอะ
นั่นอะไรอะ
กล้องในเพี้ยนเปล่า
ฉันมอง ไม่ค่อยเห็นมันเลยนะ มันมีอะไรอยู่ในน้ำไหนปะ
มันดีแท็กด้วยมันโฟกัสอะตัวอะไรวะ
เหมือนมันกำลังมาทางนี้เลยเพื่อนใช่ไหม
เออว่ะใช่แซมมี่
เฮ้ยมันกำลังมาหาเรานี่
มาหาเราเอาไปดิ
ใช่ไหมใช่ไหมแย่แล้วแย่แล้วโดนลงก่อนโดนลงก่อน
โดนลง
เฮ้ยโดนลงมาลงมาลงมาเร็วลงมาลงมาลงมาเฮ้ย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 โดนฉันผลักเลยเฮ้ยเกียร์
โดนแซมมี่ เอา ไงดีแซมมี่เอาไงดี
แต่ดูดิมันกำลังมาแล้วเพื่อนโอ้โอ้
ตัวมันโคตรใหญ่เลยแซมมี่
ไม่นะ เราอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยคิวยะตื่นแล้วตื่นแล้วเฮ้ยเพื่อนนี่เรา
หายใจไม่ค่อยสะดวกแต่ว่าที่ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ย
นั่นดิ
จะบอกว่าเราโดนกินเข้ามาเพื่อนใช่ไหมไอปลานั่นน่ะไอปลาที่มันกินเราเข้ามาแล้วนี่ไงมันอยู่นี่ไง
เดี๋ยว นี่
โอ้ฉันเห็นหน้ามันชัดเลยเพื่อนมันคือสัตว์ใต้ท้องทะเลในตำนานที่มันลึกที่สุดมหาสมุทรที่แบบนักวิทยาศาสตร์บางคนยังไม่ค้นพบเลยอ่ะมันเรียกว่าThe Bloop เพื่อน The Bloop อ่ะ
อย่างนี้แปลว่าเราก็โชคดีเจอแต่
โชคร้ายเพื่อนเราติดอยู่ในท้องมันเนี่ยเราโดนกินมาทั้งเกาะเลยเนี่ย
ทางออกอยู่ข้างบนขึ้นไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้หรอกเราโดนกินมาแล้วแล้วมีลูกๆเพราะมันอยู่ในท้องด้วยเนี่ยเพื่อนที่จะออกไปข้างนอกพร้อมร้อนแล่นอ่ะ
โอ้
ตอนมีกล่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
นายช่วยล่อมพวกมันก่อนได้ปะ
โอเค
รอไหมรอไหม
รีบไปนี่ตีเลยตีหน้าแม่งเลย อะไรมาดี
ฉันว่าน่าจะเป็นพวกชาวประมงอ่ะน่าจะเผลอโดนกลืนเข้ามาเหมือนกันฉันในนี้มีปืนแล้วก็มีพวกแอปเปิลอ่ะ
เขามีพื้นด้วยเออ
ใช่เต็มไปหมดเลยเอาไปเพียบมากเยอะมากโอเคเราได้มาก็ถือว่าดีอยู่เพื่อนเอาฉันว่าเรายิงพวกนี้ได้อยู่นะเอาดินี่เข้าไปดิ
เอ็มอีก
ตาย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 สวย
เดี๋ยวได้สูญพันธุ์ของกูอ่ะ
โอ้ยนี่แน่นี่แน่
อย่างนั้นล่ะตายพวกฉันออกไปนะ
เพื่อนตัวมันใหญ่ ไอ้ที่มันกินเราเข้ามาตัวมันใหญ่ไปว่ะเพื่อนเราทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
งั้นแปลว่าเราต้องไปข้างล่างเหรอ
ขึ้นมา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  ขึ้นมาใช่ใช่เราคงต้องไปต่อไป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 กันเลยดีกว่า
มันคงไม่มีตัวเราไปตามมา
เดี๋ยวฉันไม่รู้ว่าฉันว่าไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมเนี่ยมันจะมีอะไรมาตามหลังนะก็คอยดูหลังไว้ด้วยแล้ว
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยสมิไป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 โอ้โหตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำไมตัวมันใหญ่จังอะเฮ้ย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 
ตัวนี้มันใหญ่มาก
เฮ้ย ไอ้เพื่อนเราต้องใช่ว่าเราไม่สู้เหรอ
ไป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  แต่มี่เราต้องนำว่ะ
มันยิงตัวหลังเพื่อนยิงตัวหลังก็ยิงตัวหลังก็ ยิงมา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 เดี๋ยวมาตามมา
ตามมาตามมา
ช่วยยิงเราช่วยยิงเรา
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้ที่เรา
เอาเรือ
เรือจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยฉันว่าเดี๋ยวมันมีอีกแน่เลยเป็นเอาเรือผมจะใช้เรือในอนาคต
ไป
ไปครับลงไปมึงขึ้นขึ้นขึ้นก่อน
ไป
เราต้องดำน้ำเพื่อนโอเคปะงั้นหนึ่ง
โอเค
สองสาม
สองสาม
มันต้องหาที่อากาศหายใจด้วยมีปลาหมึกด้วยเหรอวะ
โอ้โห มันน่าจะต้องหกเพดานเปล่าโอ้โหไม่ข้างนอกข้างนอกนี่
โอ้ตรงนี้เหรอโอเคโอเคโอเคไปเร็ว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 หนึ่งสองสาม
บ้า
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าเดี๋ยวมันตามมาอีกแน่เลยโอเคงั้นหนึ่งสองสามดำ
สองสามโอ้
เขียวเขาหลงเขาหลงลงลง
โห ปืนยิงจ้อยน้ำแล้วมันไม่ค่อยมันแรงดีดมันน้อย
ยิงด้วยทำไมก็ต้องยิงทำไมต้องยิง
ไปไปไป
สวยตาย เขียหายใจไว้เพื่อนเพราะเดี๋ยวมัน
หายใจอยู่
ต้องมาอีกมันต้องมีอีกอีน่าเกลียดมันเนื้อแยะอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
เวลามันโคตรเหนื่อยแล้วว่ะ
ดูดูดู เดี๋ยวมันตามอีกมันตามอีกแน่เลยโอ้ตอนนั้นทางโคตรลึกเลยเพื่อนแต่ข้างหน้ามีกล่องอะไรก็ไม่รู้ด้วยฉันเห็นนะข้างล่างอ่ะวู้กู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 ช่วยด้วยช่วย ด้วย โอ้ย
พอจำไม่ออก
ยิงมันเลยยิงมัน โอ้ยตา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 ยเฮ้ยลงเธอลงก่อนนะ
โอเค
ฉันจะหมดอากาศหายใจ เอ้ยทีเดียวอากาศหายใจอากาศหายใจน้ำก็ ทีเดียว กูโห
ว้า ว
ไหนข้างหน้าไหมเพื่อน
โอ้ขึ้นไปก็เจออยู่ตรงล่างก็เจอ
โอ้โหขึ้นไปก็เจอขึ้นไปมันก็จะมีพวกลูกๆมันดีมาอีกงั้นเราต้องลุยแค่ นี่มันยาดำน้ำเพื่อนไปนึงเฮ้ย
อ้าวแล้วคุณยิงไปแล้ว
ยิงเลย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  โอเคโอเคข้างหลังมาข้างหลังมาเอามาข้างหน้าก่อนมาข้างหน้าก่อนมาข้างหน้าก่อน เฮ้ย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  มาตามมาแล้ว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 เฮ้ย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 
อย่าเข้ามานะ
สวย มาแล้ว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 
เอาโอเค
เนี่ยฮะในนี้มันมีตัวเลขอะไรไม่รู้อ่ะ35235214ในหนังสือมีเขียนไว้อ่ะ
คืออะไรอ่ะอุ้ย
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ตายแน่เลยว่ะ
เขาเขียนไว้เหรอแล้วเขาหมายความว่าไงอ่ะ
โอ้มี รอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่รู้อ่ะเพื่อนหรือว่าเราต้องมีทางออกไปจากที่นี่วะอาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เปล่า 35335214เนี่ย
โอ้ ระเบิดใครเขาจะมาเขียนในนี้ฟะ
ไม่รู้อ่ะแล้วตรงเนี้ยยังไงวะเนี่ยตัวนี้มันมีกระดูกอ่ะฉันว่าน่าจะไปต่อได้แน่เลยว่ะแต่ไม่รู้ไปยังไงอะดิ
ลองโหลองเคาะดูโคตรแข็งเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่แข็งมากเลยพวกเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าเราต้องลองทำลายกระดูกไอ้พวกนี้ให้หมดวะเพื่อน
อะไรอ่ะ ใช่หรอ
ใช่แล้วฉันว่านะอาจจะดีฉันมีที่ขุดพอดีเลยอ่ะมันเขาเลยฉันได้มาจากเขากล่องก่อนอ่ะหรือว่าเราลองขุดแล้วเราต้องขุดยังไงก่อนอ่ะถึงแบบมันจะพังพอดีอ่ะ
มันมี ขีด มัน สมุดอะ
เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวนะสมุดมันเขียนว่า 35214หรือว่ามีคนทำสัญลักษณ์ไว้นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งไง
อะไร อุ้ย เออ อ๋อ
เราต้องขุดตามอันนี้ป่ะเสาที่มันมีรอยขีดข่วนอ่ะ
โอ้จริงด้วย
หาที่เป็นสามแล้วสามมันอยู่ไหนอะ
เอานี่
อันนี้สามมันโอเคมาขุด
เรา
เร็วขุดเร็วขุดเลยนี่ไงอุ้ย
ต้องขุดยังไงอะ
เออนี่ไงขุด นี่เดี๋ยวสวยอันนี้1
เอ้ย
2 3 4อันนี้4เฮ้ยนี่5นี่ 5 1 2 3 4 5นี่ต้นนี้มาช่วยขุดแล้ว1 2 3อุ้ยจุ๊บตีโอ้นี่ไงปอจริงด้วยอุ้ย
อ๋อ โอเค ได้ อุ้ย มันเปาะลง
ใช่ต่อไป4แล้ว1 2 3นี่ นี่ไงมันพังจริงด้วยโอ้แต่ว่าฉันว่าเราข้ามเลขว่ะแต่ไม่เป็นไรเนาะได้อยู่เนาะ
อุ้ย อ้าวชิบหายละ ไม่น่าเป็นไรแล้วมั้ง
ต่อไปเป็นสองก่อนเอาสองก่อนไป1 2 3เอ้ย
โอ้ย
ได้อยู่ต่อไป1 1 2 3เอ้ยสวย
โอ้ยมันเปาะจริงด้วย
ไหนฉันได้เสียงกระดูกอยู่เป็นไงบ้างวะ
ไหน
1 2 3ไอ้
ยังไง
อุ้ยนี่ไงมันปอกจริงด้วยเพื่อนโอเคได้อยู่เคลียร์ข้างหลังมาแล้วเพื่อนไปเร็ว
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยไอ้โดนตามมา
อะไรอ่ะนี่มันคืออะไรวะ
ระวัง ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นชาวบ้านเราอยู่ในนี้ไว้เพื่อนน้ำกรดของมันไว้กรดที่มันไหลเพราะแบบนั่นน่ะแต่ฉันไม่เห็นลูกๆของมันอยู่ข้างล่างด้วยเห็นปะเอ้ย
เออ
เราต้องถูกมันได้หมดแก
ไป
เอ้ยแต่เราตัวใหญ่ต้องมาตามมาแล้วเพื่อนอุ้ย
โอ้
ระวัง
ย
อุ้ยยิงยากว่ะชาวบ้านไม่อยากยิงตอนนี้ว่ะอุ้ยมันจะกินเราอะเพื่อนไปเร็วอย่าเพิ่งเบียดดิโอ้ยอย่าขึ้นมาอย่าโดน ชึบโอเคขึ้นมาอย่าโดนนะเว้ยเพราะว่าเป็นน้ำกรดแน่เลยอาจจะเป็นกรดในกระเพาะหรือไม่ก็เป็นน้ำอะไรบางอย่างอะตามมา
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ชึบโอเคไปขวาได้นะถ้ามันไม่ทันอุ้ยอ๋อเราไปทำมีอันนี้เด้งอยู่เหรอเอออาจจะเป็นขี้มูกมัน
เอาดิ
ไปเร็วก็โอ้ยเป็นยังไงชึบโอเคได้อยู่
มันจะขี้มันก็ได้นะ
ชึบขวาซ้ายลง
ว้ายมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดด
ระวังเพื่อนระวังมาอาจจะกิน
ไอตัวใหญ่มันกระโดดง่าเป็น
มาดีๆได้ระวังโอ้ยมันกระโดดกินเรามาเร็วชึบโอเค
จะมี
ชึบโอเค
รอฉันด้วย
ได้อยู่โอเคโอ้ยมันจะกระโดดกินเรา เราไม่ได้เพื่อนตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วย
เอาแม่แกกินพวกฉันเข้ามาแล้วพวกแกจะกินฉันอีกเหรอ
ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เลย เออมันจะกินอะไรหนาวะ นี่ มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็วโอ้โหแม่งเราต้องไต่กระดูกมันไปเรื่อยๆเลยว่ะเราอยู่ตรงโอ้ยโอ้ย
มาอยู่มาอยู่ จะบี้จะบี้จะบี้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยังอยู่ไอ้โอ้ยเดี๋ยวเนินหน้าไปหมดเลยมาเร็วมาเร็ว
โอ้ ฉันนึกว่าเพื่อนฉันตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราต้องขุดเพื่อนมาเร็วมาเร็วขุดให้ขุดให้มาเร็วมาเร็ว
ไป
ไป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 ฮึบนี่นี่นี่
ว้ายยิงกู
อย่าลงขึ้นมาขึ้นมา กระโดดเพื่อนกระโดดขึ้นมาขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคไปเร็ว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  เดี๋ยวข้างหน้ามีเต็มเลยเพื่อนไม่อยากโอ้
โอ้ ย เข้ามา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 
เดี๋ยวเราต้องฆ่าตัวหลังด้วยเราต้องฆ่าตัวหลังก่อน
ไอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวหลังมันถึงมากเลยนี่
ตัวนี้เหรอเอาดิลองดูลองดูลองดู ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
มัน
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
เอาให้ตายเอาให้ตาย
สวย
โอเค
ฮะเราต้องดำน้ำขึ้นอีกแล้วอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแซมมี่
เอ้ยนายคิดว่าไงวะเนี่ยนี่มันคืออะไรเนี่ยหรือว่าฉันว่าน่าจะเฮ้ยหรือว่าฉันว่าตรงเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นลำคอมันเว้ยตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ยอ๋อตรงนี้อาจจะเป็นน้ำลายเป็นพวกน้ำลายหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่าฉันไม่อยากโดนว่ะ
เนี่ยมันอาจจะเป็น อ๋อ กดของกระเพาะอะไรเงี้ยเหรอ
เออเป็นกฎของมันอ่ะแล้วทีเนี้ยฉันว่านี่น่าเป็นปากแต่ว่าปากมันไม่ยอมเปิดหรอเพื่อนไม่งั้นพวกปลาหมึกมันคงออกไปแล้วแหละ
ใช่มันเราต้องทำอะไรสักอย่างให้มัน
งั้นหรือว่า เดี๋ยวนะ
เปิดปากเหรอ
ฉันลองอะไรบางอย่างดิ ถ้าเราลองทุบเพดานปากของมันอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ
อะไรอะ อะไรอะ
นี่ไงโอ้ยนี่ไงนี่มันมีน้ำของเสียออกมาด้วยพวกอาจจะเป็นน้ำลายก็ได้เนี่ยเออน้ำเป็นกรดของมันอ่ะงั้นเราช่วยกัน
เฮ้ย อ๋อแป๊บ
พังกระดูกไอ้เนี่ยพังส่วนนี้ของมันอ่ะเพื่อนเห็นปะน้ำมีกระดูกเหลือไหม
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นมีอยู่นี่
แบ่งนะแบ่งนะใช่เรา ต้องรีบพังมาเยอะให้มันอ่ะทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างมันอาจจะอาเจียนหรือไม่ก็เอาเราออกไปข้างนอกก็ได้เพื่อนเก็บปะ
โอเคเก็ตละ
โอเคลองดูเอานี่ไงของเสียออกมาของเสียออกมาโอเค
โอเค
โอเคเป็นไงของนายได้ปะ
ว้าย ฉันเกือบโดนกด
โอ้ยอุ้ยนี่แหละอันใหญ่มากโอเคประมาณนี้ฉันว่าน่าจะได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉันว่ามันเริ่มสั่นว่ะเพื่อน
มันดิ้น
ใช่ใช่ใช่อุ้ยมันสั่นอยู่เร็วเพื่อนอุ้ยแค่ข้างหลังนี่ไงมันเริ่มมาเช็คของเสียมาแล้วเพื่อนแล้วมัน
โอ้ย แปลว่า
ปะเอ้ยตัวอะไรออกมาวะน่ะนายเห็นไหมโอเคเพื่อนกินยากินยากินยาได้เวลา
เฮ้ย มัน ยาไม่มีนะไม่ใช่ยาฉัน
อ๋อเหรอฉันไม่ได้ยาเหรอฉันให้ไปแล้วฉันให้ไปแล้วเราดูดี
เอ้า ไม่มีอ่ะอ๋อจริงๆแล้ว
ไปเร็ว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 กิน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 ขึ้นไป
กิน โอเค
อุ้ยคือยาดำน้ำจริงด้วยเราอาจจะได้นานอยู่อุ้ยเพื่อนมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
มา
อุ้ยเราจะไปเสียเวลายิงมาเลย
สามีเราต้องรีบไปก่อนที่ป่ามันจะปิดถ้าเรา
ใช่ตอนนี้ป่ามันเปิดแล้วป่ามันเปิดแล้วป่ามันเปิดแล้วเสียงมันอื้ออ้ามากเลยอ่ะโอเคไปต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เพื่อนยาดำน้ำเรามีกี่ประมาณ
มัวแต่เสียเวลาไกลตรงนี้ รู้ โอ้จะใช่
2-3 นาทีอ่ะได้อยู่เร็วต้องหาทางออกไปให้ได้ต้องหาทางออกไปให้ได้ไม่อยากตายอยู่ที่นี่
ฉันก็ไม่อยากตายจะเบียดกันพวก
อย่าเพิ่งปิดปากนะเว้ยโอ้ยแต่ติดฉันเหรอบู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 เร็วบูเร็วบูเร็ว
ให้ ไป บูอยู่
ข้างหลังนายข้างหลังนายข้างหลังนาย
โอ้ย สามีถ้าฉันตายฝากบอกลูกเมียฉันด้วย
นายไม่มีลูกมีเมียไปเร็ว
เอา
เอ้ย ฉันไม่ให้นายตายเลยขาดเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วอย่าตามมาด้วย
ไปลงมาเลย
เอ้ย ว่ายน้ำช้าเว้ยตัวเนี้ยโอเคไปเพื่อนไปเร็วกว่านี้เฮ้ยเราแค่ไปถึงสุดเรือมาเอามาไม่ได้ใช่โอเคป่ามันเปิดแล้วจริงด้วยยังไง
โอ้ย มาเปิด
โอเคเพื่อนเราแค่ออกไป เร็ว
แล้วก็มาฉันอยากมีชีวิต
แล้วเพื่อนไปแล้วว่ายเข้าไปออกจากแสง
โอ้ ย
ขนาดนั้นมันแสงสว่างนั่นมันแสงแห่งธรรมไปเร็ว โอ้ยยาหมดพอดีเลยเพื่อนขึ้นมาเร็วโอเคฮะนายดูนี่เกาะที่เราอยู่ตอนแรกมันหายไปเลยเห็นปะ
โอ้โห มันแดกไปทั้งเกาะเลยเหรอ
นั่นน่ะนายเห็นข้างหน้าไหมเนี่ยมันอยู่นั่นน่ะเฮ้ย
เออว่ะ
มันน่าจะสำลักอยู่เพื่อนไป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 
อู้
ขึ้นเกาะดีกว่าวะ
เอาเรื่องนี้ไปเล่าใครจะเชื่อวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีใครเชื่อด้วยเพื่อนเห็นข้างหลังมั้ยน่ะอุ้ยโดนฉันก็พังกันด้วยอ่ะไม่มีรูปเลย
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยโดนปลากิน
ครั้งหนึ่งเราไม่ใช่ปลาธรรมดานะเพื่อนมันคือสัตว์ใต้ทะเลน้ำได้ห่างมันไม่ได้ห่างมันจะสะบัดอยู่ขนาดนั่นน่ะโคตรไกลเลยอ่ะอุ้ยคนน่ากลัวเลยเพื่อนไปเพื่อนกลับบ้านดีกว่าว่ะเราต้องไปแจ้งนักวิทยาศาสตร์ว่าแถวนี้มันมีตัวประหลาดอยู่โอเคปะ
เห็นแล้ว ใช่โอเคเราแจ้งปุ๊บเราจะได้เงินรางวัล
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นไปไปกลับบ้านดีกว่าเว้ย